อ่าครับผมสวัสดีท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เตรียมนะครับมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ผมนะนำข้าวไข่อะไรต่างๆนะครับ มาร่วมกันนะครับ ช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบปัญหานะครับ เกี่ยวกับโรคระบาดนี้นะครับ เพราะมีคนตกงานกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นข้าวสารจำนวนหนึ่งตันนะครับถ้าดูนะครับหนึ่งตันนะเออกำลังจะแพ็คแจกอยู่นะครับผมนะข้าวสารมาม่าไข่เค็มปลากระป๋องนะครับ ช่วยกันอยู่นะครับ ตอนนี้ที่สำนักนะครับ เพื่อเอาไว้แจกให้คนที่ยากไร้ นะที่มี ปัญหานะครับ ผมทางด้านตกงงตกงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นหลังรถผมนะครับ ก็ไปแจกชาวบ้านนะครับ ที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ ผมน่าจะแบ่งเป็นชุดเป็นชุดนะครับ ก็ประกอบด้วยไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มดูนะครับหลายฟองเลยนะครับ ให้ดูนะอ่าก็มาม่าปลากระป๋องนะครับ แล้วก็เป็นข้าวสารนะถ้าดูแล้วข้าวสารนี้ก็หนึ่งตันนะครับหนึ่งตันพอดีนะครับข้าวสารหนึ่งตันนะหนึ่งตันเท่ากับว่าหนึ่งพันกิโลนะครับผมนะให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสำนักผมนะครับรกนิดนึงนะครับสำนักนะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะปู่เวสเรานะครับ อันนี้ก็เป็นหิ้งนะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็มีมาม่านะเออมีปื้มนะครับ ผมชุมพรนะปุ้นจันทร์นะครับกับแฟนนะครับ ผมนะพระแพงนะครับ
มีไข่เค็มแปดร้อยฟอง
ผม นะไข่ไข่เค็มกี่ฟองนะ
แปดร้อย
ไข่เค็มแปดร้อยฟองนะครับ ก็คงจะช่วยได้เยอะแล้วครับ ผมว่าก็ไปแจกได้หลายบ้านแหละนะครับ นะก็คือว่า ทำบุญกันนะครับทำบุญนะร่วมบุญกันนะครับ
นมไข่เค็มปลาป๋องมาม่าข้าวสาร
เมื่อเวลา เออเนี่ยมาม่าข้าวสารก็พันโลนะพันโลหนึ่งตันแล้วนะครับหนึ่งตันนะดูเอาแล้วกันนะครับ ผมอันนี้ นะ คือตอนนี้เรา รับสิทธิ์ไปได้ก็จริงนะครับ แต่ก็ถือว่าแบ่งปันได้นะครับ ในสังคมใบนี้นะครับ ช่วงนี้ผมงดรับอยู่นะครับ งดรับนะงดรับลูกศิษย์นะครับ วันพรุ่งนี้ก็เลยวันหยุดพอดีนะครับ แล้วก็เป็นวัน ดีครับ เป็นวันเฉลิมนะครับ ของในหลวงด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสแจกเลยแล้วกันนะครับ ผมนะ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของในหลวงเรานะครับ ผมรัชกาลที่สิบนะก็ ก็เอาไปแจกกันนะครับ เป็นวันดีด้วยนะครับ ไปดูแล้วกัน นะบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะก็แพ็คของกันเขาเรียกว่าแพ็คของกันนะแพ็คเป็นชุดเป็นชุดนะครับไว้แจกกันนะครับไม่รู้ว่า คงได้หลายได้หลายบ้านอยู่แล้วครับดูแล้วนะครับปลากระป๋องนี่กี่กระป๋องวะเนี่ย
ปลากระป๋องประมาณ
กี่กี่
สี่ร้อยกระป๋อง
สี่ร้อยกระป๋องนะครับปลากระป๋องสี่ร้อยนะ ข้าวสารหนึ่งตันนะครับ มาม่าอีกนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพรุ่งนี้นะไว้แจกแน่นอนนะครับ ผมดูเอานะครับ เตรียมแพ็คเตรียมอะไรต่างๆ นะ เออเอา วันนี้ก็เดี๋ยวไลฟ์สดกันนะครับไลฟ์สดกันนะครับ วันนี้นะก็ประมาณสักสองทุ่มเวลาเดิมนะครับ ผมช่วยกันแพ็คกัน ไว้แจกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอแล้วกันนะครับผมก็จะเตรียมแจกให้คนที่เขายากไร้จริงๆ นะ ครับเนี่ยมันหมุนยากจริงๆเว้ยอันนี้ ปึ๊บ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  เจอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ช่วยกันบรรยากาศที่สำนักเนี่ยนะครับ ตอนนี้เงียบเหงาครับเงียบเหงานะเพราะว่าค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ ไม่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ผมก็ค่อนข้างจะขนของมานะครับ รอถ้าเกิด ช่วงนี้ผ่านไปได้นะครับ วิกฤตโควิดก็คงจะดีขึ้นนะครับหนึ่งตัน ไข่ไข่เค็มแปดร้อยฟองนะครับ แล้วก็ ปลากระป๋องนะไข่เค็มนี่รู้สึกว่าจะเป็นโสภาสุราษฎร์นะครับผมนะปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสารนี่ของน้องปื้มเขานะครับตั้งกับแฟนนะ เออโอเคนะครับผมนะวันนี้นะครับ ก็มาทุกท่านนะครับได้